สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญสิบบาท ขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้เป็นพระเศียรใหญ่นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับดูนี่ครับ เป็นลักษณะของเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับนี่ลักษณะของเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทพระเศียรใหญ่ปีพศนี้ คิวปนิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่ นี่ครับสีทองจะกลายเป็นสีน้ำปีอย่างว่าแล้วครับโดยเฉพาะวงขอบนี้ครับยังไม่ได้ทำการล้างให้เห็นรอยดำปีชัดเจนเลยนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านแล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับเห็นชัดเจนมากนะครับนี่สวยงามมากครับรอยนูนขึ้นมาเห็นชัดเจนนะครับสำหรับพระเศียรใหญ่ปีพศนี้นะครับท่าน แบบนี้นะครับ ที่นักสะสมก็ต้องการครับก็ต้องเป็นเห็นชัดเจนแบบนี้ครับท่านเรามาดูด้านหลังครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับท่านมาดูขอบเฟืองก่อนดีกว่าครับสำหรับขอบเฟืองเหรียญนี้โอ้โหครับไม่มีรอยบุบรอยบี้รอยสึกหรออะไรครับท่าน สวยงามทีเดียวครับสำหรับเหรียญนี้นะครับโอ้โหครับขอบเฟืองสลับเรียบนะครับ ดูดิครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับพี่กลับมาด้านหลังแล้วเอาอยู่ไหนเลยเนี่ยนี่ครับ ด้านหลังนะครับเนี่ยประเทศไทย อักษรเบลสามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมาที่หนึ่งนะครับเนี่ย สำหรับอักษรอักษรเบลนี่ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับจะได้มือลูกๆคำดูว่า เป็นเหรียญอะไรนะครับพศสองพันห้าร้อย เท่าไหร่ครับห้าสิบแปดครับท่าน สองห้าห้าแปดนะครับท่านมองก็ไม่ค่อยชัดแล้วเนี่ยตาผมไม่ดีข้างหนึ่งนะครับสองห้าห้าแปดแล้วนะครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามครับสำหรับเหรียญนี้ไม่ได้ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน ต่อมานี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ยจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดล้านพอดิบพอดีครับท่าน เก้าสิบเอ็ดล้านพอดิบพอดีเลยครับท่าน เก้าสิบเอ็ดล้านเลยนะครับ สำหรับ ยู เอ็น ซี นั้นเขาปรับขึ้นมาแล้วครับจาก สี่สิบบาทขยับขึ้นมาเป็นหกสิบบาทแล้วครับท่านสำหรับ ยู เอ็น ซี นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมาแล้วนะครับเป็นหกสิบบาทแล้วครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้นั้นตกอยู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย สิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ